สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักเนาะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะ เรามาดูกันว่าคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุน้ำเนาะจะเป็นอย่างไรบ้าง ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ ก็วันที่ สิบสามถึงสามสิบ นะคะ มิถุนายนนี้เนาะ พลังงานของชาวธาตุน้ำจะเป็นอย่างไร แล้วก็ คุณกำลังจะได้เจอได้เจอกับสถานการณ์ไหนนะคะ เรามาดูกันมาลุ้นกันไปนะจ๊ะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ มันต้องบอกก่อนว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะ ฉะนั้นก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ รับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้เนาะ ใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวหรือพลังงานในคลิปนี้นะคะ ตรงกับพลังงานของคุณก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้เนาะ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ตรงนะคะ ก็ไม่ต้องเก็บเอาไปคิดมากนะ อยากให้เพื่อนๆรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ ประมาณนี้ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอเริ่มต้นเนาะที่พลังงานตัว Oracle Card ถ้าตัว Oracle Card ขึ้นมาเนี่ยมันมองว่าอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงนะคะ การที่คุณน่าจะได้เป็นตัวของตัวเอง ในช่วงเวลานี้แล้วก็หันกลับมาดูแลใส่ใจตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำหลายๆท่าน เข้าใจตัวเองมากขึ้น ใส่ใจดูแลความคิดกระบวนการความรู้สึกต่างๆของตัวเองเนาะว่าตัวเรามีความคิดมีความรู้สึกยังไงอยู่ในพลังงานอยู่ในสถานการณ์ไหนนะคะ แล้วก็ควรที่จะต้องมีแนวทางในการปรับตัวปรับใจ หรือว่าให้ความรู้สึกดีๆกับตัวเองที่เกิดขึ้นอย่างไรบ้างเนาะ ประมาณนี้ในเวทีเกิดขึ้น อ่า เป็นช่วงเวลาที่คุณจะหันมา treat ตัวเอง รักตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นเนาะ ในสเต็ปต่อจากนี้นะคะ แล้วก็อยากให้คุณแบบใจดี ซื่อสัตย์กับความเป็นตัวเอง ใจดีกับตัวเองด้วย แล้วก็ถ้าที่ผ่านมาเราเหมือนเราอาจจะไม่ได้ให้ value กับตัวเราเองขนาดนั้น มันว่ามันเป็นช่วงเวลาสำคัญแล้วที่คุณจะได้หันกลับมาให้พลังงานให้พลังใจที่มีกับตัวเองอย่างเต็มที่นะคะ ถึงเวลาแล้วจ้ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีน กรกฎ พิจิกนะ ทีนี้เราไปดูกันว่าพลังงานของคุณนะคะ ในช่วงเวลาสเต็ปต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ แปดไม้เท้านะคะ ขึ้นมานะคะ ชาวธาตุน้ำ สองถ้วยจ้า อืม แปดไม้เท้า สองถ้วย Dreamer นะคะ แปดเหรียญ และ Queen of Fire นะคะ ราชินีถือไม้เท้าเนาะ ผมว่ามันเป็นภาพรวมของ เอ่อ พลังงานทางความรู้สึกนะคะ การมี passion กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ เป็นเรื่องของการตัดสินใจนะคะ เป็นเรื่องของ การที่จะมี passion กับการใช้ชีวิตเนาะ อยู่ในพลังงานตัวตนนะคะ ในแบบของเราเนาะ ช่วงเวลานี้ ผมว่ามันเป็นช่วงเวลาของการมี passion เอ่อ เร็วๆนี้มนว่าคุณได้รับข่าวดีนะคะ แพนจะได้รับการติดต่อ ได้รับการสื่อสารมาเนาะ จากใครบางคนนะคะ น่าจะได้รับข้อความหรือว่าสิ่งต่างๆที่เป็น ข่าวข่าว การอัปเดตเรื่องราวต่างๆที่เป็นจังหวะ เป็นสิ่งที่ รอคอยเนาะ เร็วๆนี้มนว่าได้รับการอัปเดต มีการสื่อสาร มีการติดต่อนะคะ ระหว่างกันและกัน แล้วก็ มันเป็นทิศทางของ พลังงาน activity นะคะ ในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ น่าจะได้มีแนวทางในการแบบ ไปต่อ มี passion ในเรื่องของ ความสำเร็จอะไรบางอย่างที่ที่เราแบบอาจจะกำลังรอคอยการอัปเดตข่าวดีบางเรื่องอะ แล้วก็คิดว่ามีแนวโน้มในการที่จะได้รับข่าวดีนั้นๆเกิดขึ้นนะคะ ภาพรวมพลังงานตอนนี้มันมีเรื่องของพลังงาน partnership พลังงาน commitment นะคะ อ่อนว่าคุณมองหา partner ที่ สามารถไปต่อลงเอย มั่นหมาย หรือแบบมันเป็นจุดที่ เป็น step ของการมีพลังงาน commitment ที่ดีได้ประมาณนั้น อืม พลังงานของคู่ชีวิตการเริ่มต้นความเชื่อแล้วก็การที่แบบ มีการ ปกป้องพลังกายพลังใจบางอย่างให้ความเชื่อ ก่อเกิดขึ้นนะคะ มีจุดโฟกัสการลง detail การใส่ใจกับรายละเอียดต่างๆที่เกิดขึ้น เออ แล้วมันก็มองว่า มันน่าจะได้มีการตัดสินใจบางอย่างขึ้นมาในช่วงเวลานี้เนาะ เป็นทิศทางของจุดพลังงานในการที่จะโฟกัสกับ detail แล้วก็รายละเอียดต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ ประมาณนี้ มันมองว่าช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่ เอ่อ เราได้เดินตาม passion เดินตามเป้าหมายความฝันนะคะ ของตัวเราเอง เพราะพลังงานขึ้นมา Dreamer เดินตามความฝัน เป้าหมาย ความเชื่อนะคะ แล้วก็จุดต่างๆที่เป็นจุดที่มัน protect พลังงานความรู้สึกเราเนาะ การไปต่อมีจุดโฟกัส การลงรายละเอียด การลง detail กับเรื่องบางเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็การตัดสินใจกับสิ่งต่างๆในช่วงเวลานี้เนาะ อืม มนคิดว่าช่วงนี้จะมีการสื่อสาร มีการส่งข้อความ หรือมีแนวทางอะไรบางอย่างทางความรู้สึกที่เรารอคอยอยู่เป็นจุดที่มันจะได้ก้าวไป ไปต่อ แล้วก็มีพลังงานของการเป็น partner ที่ดีให้กับตัวเราได้นะคะ เป้าหมาย การเริ่มต้น ความเชื่อ เอ่อ หลายๆอย่างนะตรงเนี้ยมนว่าคุณมีงานอดิเรก มีสิ่งที่กำลังโฟกัส สิ่งที่คุณกำลังให้ความสนใจอยู่เนาะ แล้วมันก็น่าจะนำพาคุณไปอยู่ในจุดที่ทำให้เราตัดสินใจอะไรต่างๆได้ง่ายขึ้น เอ่อ การมี passion ในชีวิตต่างๆ คือคุณไปตามเป้าหมายแล้วความเชื่อมันก็ปรากฏขึ้นในช่วงเวลาต่อจากนี้ด้วยนะคะ ในการที่เราจะ success สำเร็จกับอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ บางอย่างนะ พลังงานมันติดสปีดในการที่จะเข้ามาให้คุณแบบได้รับได้รู้จริงๆนะคะ ก็ลองพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ ภาพรวมพลังงานทางความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะคะ ไหนเรามาดูกันว่าแนวโน้มนะคะ สเต็ปต่อจากนี้จะเป็นยังไงเอ่ย ขอดูพลังงานของสถานการณ์ในช่วงปลายเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จากของชาวธาตุน้ำ ชาวราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ ห้าไม้เท้า The Star King of Water นะคะ Seven of Fire แล้วก็ The Hermit นะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นอะไรที่แบบมีช่วงเวลาที่เป็นตัวของตัวเองแหละ มันว่ามีโลกส่วนตัวนะคะ มีพลังงานการแบบทำตามเป้าหมาย การ challenge การใส่ความพยายาม การใส่ความแบบมุ่งมั่นตั้งใจเข้าไป compassion อะไรบางอย่าง รู้สึกว่ามันมีเรื่องของการเห็นอกเห็นใจ ความเป็นตัวเอง การเข้าใจตัวตน เข้าใจตัวเองนะคะ มี inspiration มีแรงบันดาลใจที่มันจะก่อเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็เป็นการเติมเต็มในแง่มุมของความรู้สึก บางสิ่งบางอย่างเหมือนว่ามันจะเกิดความคอนฟลิกต์เกิดขึ้น ความรู้สึกที่เป็นความขัดแย้งกับอะไรในทิศทางบางอย่างนะคะ แล้วก็ เอ่อ เรารู้สึกว่ามันจะเหมือนกับมีความมีอีโก้ มีความเป็นตัวตนของตัวเอง ฉะนั้นถ้าช่วงนี้ถ้าต้องดิวกับใครเหมือนว่าก็ปรับจูนพลังงานให้มันอยู่ในจุดที่ลงตัวมากขึ้น แล้วก็อย่าง King of Water ขึ้นมาเนี่ยเหมือนว่ามันต้องอยู่ในจุดที่เราเข้าใจคนอื่นด้วย เข้าใจตัวเอง ต้องไม่เป็น feeling แบบอยากจะเอาชนะกัน หรือว่าเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนเราไม่เข้าใจ คือเรารู้สึกว่าถ้าเรายึดความคิด พลังงานความรู้สึกของเราเป็นที่ตั้งเลย ยังไงมันก็จะเกิดปัญหาความขัดแย้งแน่นอนนะคะ แต่ทีนี้มันมองว่าแนวโน้มสถานการณ์ต่อจากเนี้ยมันยังเห็นถึง inspiration นะคะ การเติมเต็มเห็นถึงพลังงานพลังใจแรงบันดาลใจในการที่จะไปต่อตามเป้าหมาย ตามทิศทางที่แพลนไว้ยังเห็นว่าเออถ้าเราออกเดินหน้าในความสัมพันธ์มันก็มีโอกาสที่เราจะได้เจอกับรูปแบบหรือว่าทิศทางของความสัมพันธ์ที่มันเข้ามาแล้วเติมเต็มนะคะ รูปแบบของความสัมพันธ์ที่มันเข้ามาแล้วโอเคแฮปปี้ดีต่อใจเนาะ ให้พลังงานแบบที่มันเป็น inspiration พลังงานของแรงบันดาลใจที่ก่อเกิดขึ้นนะ มีเรื่องของความ challenge นะคะ การตัดสินใจ แล้วก็การมีแรงต้านทางความรู้สึก ฉะนั้นมันรู้สึกว่ามันเหมือนกับการที่เราจะได้เจอความสัมพันธ์ต่อจากเนี้ยมันเหมือนมันต้องออกแรงใส่ความพยายามเข้าไป มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เราเองก็จะรู้สึกได้ว่าถ้าพยายาม ถ้ามุ่งมั่นตั้งใจเพียงพอ เออ เราก็สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหาหรือว่าอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะ มีพลังงานของการแบบเป็นตัวเองนะคะ หรือการแบบกำลังอยู่ในโหมดของการค้นหาพลังงานที่แท้จริงในตัวตนในแบบในแบบของตัวเองอยู่ด้วยนะคะ ประมาณนี้ คือเรารู้สึกว่าได้ใช้ช่วงเวลาที่อยู่กับตัวเองมากขึ้น ได้ใช้ช่วงเวลาในการที่เป็นตัวเอง แล้วก็เข้าใจเป้าหมาย เข้าใจพลังงาน เข้าใจความรู้สึกในเวหรือว่าทิศทางต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ประมาณนี้เนาะ มา มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ในรูปแบบของการ take action ที่จะเกิดขึ้นในช่วงสเต็ปเวลาต่อจากนี้นะ Queen of Swords นะคะ มีพลังงาน The Fool Wheel of Fortune สี่เหรียญแล้วก็สองถ้วยนะคะ ว่ามันจะมีความชัดเจนบางอย่างเกิดขึ้นเนาะ เป็นเป้าหมายเป็นประเด็นนะคะของจังหวะและโอกาสในการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง ถ้าในช่วงปลายเดือนเนี้ย ยี่สิบสามถึงสามสิบ เนี่ย มนว่ามีจังหวะเวลาของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแน่นอน มันเหมือนจังหวะของคุณกำลังเข้ามาแล้ว มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่ะ คิดว่าน่าจะได้มีการเดินทางมาพบมาเจอมาเจอกัน หรือว่าดูเป็นฟีลลิ่งการตัดสินใจอะไรที่ดูแบบเลือกแนวทางที่เป็นอิสระให้กับตัวเอง หมายถึงเลือกในทางเดินที่ตัวเองรู้สึกพึงพอใจ รู้สึกใช่ คุณทั้งคู่มันว่าแบบใครจะไปฟิก ใครจะไปบังคับพลังงานให้แบบทำแบบนั้นแบบนี้ค่อนข้างยากนะ ชาวธาตุน้ำดูเป็นแนวโน้มของการเข้ามาด้วยความชัดเจนนะคะ ก็ชัดเจนในแง่มุมที่ว่าโอเค รู้สึกแบบนี้ พลังงานเป็นแบบนี้นะ รู้สึกว่าชัดในเรื่องของเป้าหมายการกระทำ แล้วก็เป็นฟีลที่แบบทำตามสัญชาตญาณความรู้สึกของตัวเอง ไม่ได้ให้ใครมาบีบบังคับ หรือเป็นฟีลที่แบบทำแบบนั้นแบบนี้ ต้องเป็นแบบนี้ตามกฎตามระเบียบ มันว่าไม่ใช่นะคะ ทีนี้พลังงานที่ขึ้นมามันเหมือนกับมีโอกาสทางความรักที่จะปรากฏขึ้นเนาะ ที่คุณรู้สึกว่าถูกใจ รู้สึกว่าโดนใจ ด้วยอาจจะการ learning lifestyle การเรียนรู้กันมาแล้วเนี่ย มีอะไรที่มัน matching กันหลายๆอย่างนะคะ มุมมอง แนวคิด พลังงาน ความรู้สึก ทำให้การปรับเปลี่ยนในครั้งนี้นะคะ หรือการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึงนี้ มันอาจจะได้ success ได้สำเร็จในแบบที่คุณมุ่งหวัง หรือในแบบที่คุณตั้งใจมาก่อน เป็นไปได้นะ เพราะว่าเรามองว่าก็ผ่านกระบวนการคิดนะคะ คิดเยอะ คิดมาก คิดมายนะคะ คิดแล้วหลายสเต็ปหลายขั้นตอนมาสี่เหรียญ แล้วว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เราได้ใช้เวลาในการพิจารณากับสิ่งต่างๆ อย่างละเอียดถี่ถ้วนและด้วยความรอบคอบมากยิ่งขึ้นเนาะ ฉะนั้นช่วงเวลาต่อจากนี้มันก็จะเป็นจังหวะโอกาสของการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลง แล้วก็มันจะมีฟีลลิ่งที่เป็นอิสระในตัวตน มีความเป็นอิสระในตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ ให้ความสบายใจ ให้ feel ที่แบบรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นนะ อ่า ทีนี้เราไปดูกันนะคะว่าแนวโน้มคำแนะนำจากไพ่เนาะ ไพ่อยากจะสื่อสารหรืออยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ ในช่วง step เวลาต่อจากนี้แนวโน้มในสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับสถานการณ์ตรงนี้ แล้วก็คำแนะนำจากไพ่เพิ่มเติมนะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำนะชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิก พลังงานขึ้น The Hermit นะคะ The Emperor หกเหรียญ Queen of Cups แล้วก็สามเหรียญนะคะ รูปแบบพลังงานที่ขึ้นมาตอนนี้ก็เป็นในแง่มุมของการพัฒนานะคะ แนวทางในความรู้สึกเนาะ การพัฒนาแนวทางในความสัมพันธ์ พลังงานการ support ใจ support ความรู้สึก การแบบ sharing แนวทางอะไรต่างๆออกไปนะคะ Six of Coins อืม มนว่ามันจะมีความมั่นคงที่เกิดขึ้น มีทิศทางของการที่คุณเองก็ต้องพิจารณาหลายสิ่งหลายอย่างด้วยเหตุและผล อย่าไปติดกับอารมณ์หรือว่า emotion อย่างเดียวนะคะ ต้องแสดงออกถึงความจริงใจ ความรู้สึก การ balance กับสิ่งต่างๆ ระหว่างกันและกัน ทีนี้อย่างสามเหรียญมนว่าก็เป็นแนวทางของการพัฒนาการต่อยอด การไปต่อ การเป็น step ของใน way ที่มันพัฒนาได้ ต่อยอดได้ประมาณนี้นะคะ ที่ขึ้นมานะ ช่วงเวลานี้อยากให้แบบพิจารณากับเป้าหมายของตัวเองดีๆเนาะว่าตัวเราจริงๆมีพลังงานความคิดหรือต้องการอะไรแบบไหนนะคะ ให้มันเป็นพลังงานของการ support ในเรื่องของจิตใจความรู้สึกเนาะ แล้วก็ sharing กับสิ่งต่างๆออกไปนะคะ คือให้มันอยู่ในโหมด moment ของการที่แบบเราสามารถแชร์ได้ เขาสามารถแชร์ให้เราฟังได้ คือการให้การรับอะในความสัมพันธ์ให้คุณลองพิจารณาดูว่ามันมีความเท่าเทียมกัน หรือว่าให้ความแฟร์กับคุณจริงๆได้ไหมนะคะ ชาวธาตุน้ำ แล้วก็ถ้ามองไปในระยะยาวหรือมองไปในอนาคต พูดถึงในเรื่องของความมั่นคงอะมันสามารถเป็นไปได้ไหม การพัฒนาการต่อยอดหรือว่าสิ่งต่างๆที่มันเป็น step อะมันสามารถทำได้ไหม และพลังงานการ support ใจ support ความรู้สึกกันไปเนี่ย มันจะเป็นไปในทิศทางใดนะคะ ก็ให้พิจารณาตรงนี้ด้วยนะคะ แต่มนคิดว่าแนวโน้มในความสัมพันธ์ตรงนี้ สถานการณ์ปลายเดือนนี้ก็มีโอกาสที่คุณจะได้เจอใครที่คุณมาแชร์เรื่องราวมุมมองแนวทางอะไรต่างๆระหว่างกันและกัน แล้วก็ มีสถานการณ์อะไรที่มันพิเศษในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ที่จะก่อเกิดขึ้นนะ ก็ขออวยพรละกันให้ชาวธาตุน้ำนะคะ ได้พบเจอกับเรื่องราวความสุขสมหวังในความรักความสัมพันธ์เนาะ แฮปปี้นะคะ แล้วก็มีพลังงานที่ดีนะคะ ตลอดเดือนมิถุนาแล้วก็ต่อต่อไปด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้า ถ้าเพื่อนๆมีคอนเทนต์ไหนหัวข้อไหนที่อยากให้ทำสามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันนะ บ๊ายบายค่ะ